ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Super Robot War เกมวางแผนการรบพัฒนาหุ่นยนต์ ที่คนที่เป็นแฟนหุ่นยนต์ไม่ควรพลาด เกม Super Robot War นะครับ เป็นเกมที่มีมานานตั้งแต่สมัยเครื่อง Famicom มาแล้วนะครับ และปัจจุบันนี้เนี่ยเกมนี้ก็ถูกวางในหลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับ หลาย ๆ เครื่องก็สามารถหาเล่นได้กันแล้ว เสน่ห์ของเกม Super Robot War นะครับ ก็คือเขาได้นำหุ่นยนต์จากการ์ตูนแอนิเมะนะครับ หรือว่าหุ่นยนต์ยอดฮิตเนี่ยมายำรวมกันแล้วก็ร้อยเรียงเรื่องราวขึ้นมาใหม่ จึงเกิดเกม Super Robot War เนี่ยหลาย ๆ ภาคนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยโอ้โหมีเป็น 10 ภาคแทบจะนับไม่ถ้วนเลยก็ว่าได้นะครับ ผมได้สัมผัสเกมนี้ครั้งแรกนะครับ ตอน PlayStation 1 นะครับ แล้วก็ยังเล่นไม่จบด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ตามเล่นไม่ได้ทุกภาคนะครับ เล่นเฉพาะภาคที่มีหุ่นยนต์ที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเกมเนี่ยมันจะมีแนวทางคล้ายๆ G Generation นะครับ G Generation ก็คือเป็นเกมวางแผนการรบเป็นแนว Turn Based เหมือนกันนะครับ ก็คือแบ่งเป็น turn ๆไปแล้วก็ เป็นช่องสี่เหลี่ยมๆให้เราเดินตามช่องนะครับ แล้วก็โจมตีผลัดกันไปนะครับ เราเป้าหมายของเราก็คือการโจมตีหรือว่าทำลายหุ่นฝั่งตรงข้ามนั่นเอง แต่เสน่ห์ของ Super Robot War เนี่ยมันมีมากกว่านั้นก็คือการที่เขาเนี่ยได้นำหุ่นยนต์หลากหลายนะครับเข้ามาอยู่ในเกมเกมเดียวนะครับ แต่เนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ยหุ่นยนต์ในการ์ตูนแอนิเมะหรือว่าหุ่นรบต่างๆ หุ่นเหล็กต่างๆ มันเยอะมากๆนะครับทำให้แต่หลาย ๆ ภาคเนี่ยมันก็จะมีหุ่นไม่ครบหรอกนะครับ แต่ว่ามันก็จะคละๆกันไปนะครับ เนื่องจากเกมเนี่ยเขาได้นำหุ่นยนต์จากหลาย ๆ ซีรีส์หลาย ๆ เรื่องนะครับมายำรวมกันแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาความเกี่ยวโยงนะครับ อย่างเช่นแผนที่เอยนะครับ หรือว่า character ตัวละครเนี่ยเข้ามาแม้กระทั่งด่านที่เราไปเจอเนี่ยก็ยังมีความเกี่ยวข้องนะครับกับหุ่นยนต์ตัวนั้นๆด้วยในเรื่องราว ขณะคุณเล่นในเกมนะครับ หรือว่าขณะที่คุณกำลังลงไปในสนามรบเนี่ยมันก็จะมีบทสนทนาระหว่างตัวละครด้วยนะครับ ขณะแบบต่อสู้ด้วย ซึ่งมันก็จะทำให้เราอินนะครับ ซึ่งถามว่าคนที่เล่นเกมนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรู้เรื่องก็ได้นะครับ ก็ยังสนุกนะครับ แต่ว่าถ้ารู้เรื่องก็จะอินเข้าไปอีกนะครับพอมันเป็นการต่อสู้แนว turn based นะครับ หรือว่าวางแผนการรบเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆตามช่องแล้วเนี่ย มันทำให้เราได้รู้จักการวางแผนนะครับในการลงหุ่นไปในแต่ละด่าน รวมถึงการพัฒนาหุ่นหลังจบด่านนะครับ ซึ่งแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีภารกิจนะครับ นอกจากเราจะทำลายหุ่นฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ย บางด่านเนี่ยเราก็จะต้องมีภารกิจให้เราทำอย่างนอกเหนือจากนั้นด้วยนะครับ ซึ่งเกมมันก็จะมีเสน่ห์หลากหลายในแบบของมันเองนะครับ เนื่องจากมันเป็นเกมหุ่นรบแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อสู้ของหุ่นแต่ละตัวมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวเนี่ยก็จะเก่งในระยะประชิดนะครับ โจมตีระยะใกล้นะครับ บางตัวก็เก่งโจมตีระยะไกลใช้ปืนนะครับ แต่ว่าเกมมันก็จะสนุก เนื่องจากมันมีท่า มันมี skill ของหุ่นแต่ละตัวนะครับ มีท่าไม้ตายให้เราได้ใช้ แล้วก็จะมี cutscene สวยๆ ปัจจุบันนี้เนี่ยเกมมันพัฒนาจนแบบโอ้กราฟิกมันดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับแบบ ภาคแรก ๆ ในยุคก่อนนะครับ จนปัจจุบันนี้เนี่ยก็ลงแบบแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch นะครับบน PlayStation 4 แล้วก็หลาย ๆ เครื่องนะครับที่กราฟิกมันทำได้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก ๆ นะครับ พื้นฐานของเกมเริ่มแรกมาเนี่ยส่วนใหญ่ทุกภาคเลยนะครับเขาก็จะให้เราสร้างตัวละครของเราเองนะครับ ซึ่งแบบเป็นตัวของเราเองนะครับ แต่ว่าตัวละครที่เราไปพบเจอในด่านหรือว่าในเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครที่ขับหุ่นตัวนั้นๆ แล้วก็จะมีเรื่องราวมาเชื่อมโยงกัน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นั่นเอง และถามว่าภาคไหนที่สนุกนะครับ อันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าแล้วแต่คุณชอบจริง ๆ เกมนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักเพื่อนที่เล่นด้วยกันนะฮะเขาจะมองว่าแบบเขาจะเล่นภาคที่มีหุ่นที่เขาชอบนะครับ อันนั้นที่จะเห็นได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าเกมมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ การเล่นระบบมันจะคล้ายๆกัน นอกจากที่เราเจอหุ่นที่เราชอบในภาคนั้นๆนะฮะเราก็จะเลือกเล่นอย่างผมเนี่ยผมชอบอีวานเกเลียนผมชอบกันดั้มซีสนะครับผมก็จะเลือกเล่นภาคที่มีหุ่นที่ผมชอบ แต่เห็นว่าเกมมันเป็นแนววางแผนการรบนะครับ แต่เกมมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะครับ เพราะว่าแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีความยากในแบบของมันนะครับ เช่นบางทีเนี่ยผมแทบจะเจอด่านที่ไม่ผ่านสักทีจนเราต้องแบบวางแผนใหม่จำการเดินของศัตรูแล้วก็เปลี่ยนหุ่นใหม่เปลี่ยนท่าโจมตีใหม่ ซึ่งแบบมันก็ทำให้เราคิดวางแผน เข้าไปอีกนะครับ เพราะว่ามันมีความท้าทายนะครับ สิ่งนี้มันอาจจะทำให้เกมเนี่ยมันสนุกมากขึ้นก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นเกมที่มันง่ายไปเนี่ยถึงจะมีหุ่นยนต์สวยๆมาให้เราเล่นก็จริงนะครับ แต่ว่าพอมีความยากเข้ามาเนี่ยมันทำให้เราแบบรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกท้าทายในการผ่านความยากนั้นๆไป สุดท้ายนี้นะครับเกม Super Robot War นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยมีหลายภาคมากๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำคุณผู้ชมยังไงนะครับ แต่คุณผู้ชมที่เคยรู้จักเกมนี้หรือว่าเคยเล่นเกมนี้มาบ้างนะครับ ชอบภาคไหนก็พิมพ์มาคุยกับเราใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับเรื่องราวของ Super Robot War กับทาง J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ